โดนแน่นอนไม่ละเว้นใหญ่จากไหนมาก็โดนหมดครับ ระดับธนดลกับกฤษดาลงมาแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีมวยล้มต้มคนดูเราจริงเอาจังไม่งั้นไม่ออกหมายจับให้ดูอย่างเงี้ยครับ นครราชสีมาเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสี่ล้านไร่มีเกษตรกรเนี่ยมาขอลงทะเบียนไว้ สามหมื่นสองพัน คนนะครับบางรายเนี่ยใช้เวลาถึงสามปีก็ยังไม่ได้ที่จะไปรังวัดให้นะครับแต่แปลกไอ้ตรงกรณีที่เราได้เห็นเนี่ยโรงงานปล่อยน้ำเสียเนี่ยใช้เวลาที่รวดเร็วมากก็คือไปรังวัดเมื่อช่วงวันที่แปดสิงหาคมปีสองห้าหกหกแล้วก็ช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาก็ออกใบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งให้แล้ว ก็จริงๆแล้วต้องขอขอบคุณทนายกฤษฎาอินทมระมากที่เป็นผู้ริเริ่มในการที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับข้าราชการสปกนะครับทั้งหมดเก้ารายแต่ตอนนี้เราออกหมายจับไปแล้วสี่รายแล้วก็มีนอมินีอีกสิบสามรายซึ่งเราตรวจพบเนี่ยก็คือใช้ที่สปกแล้วก็มาปล่อยน้ำเสีย แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อชุมชนแล้วต่อมวลชนอีกมหาศาลซึ่งท่านทนายกฤษฎาเนี่ยก็ได้ติดตามแต่ไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่เราก็ได้มาพบเจอกันนะครับเราก็ประสานงานร่วมกันมาจนเป็นที่ออกหมายจับในวันนี้ครับเขาเลือกปฏิบัติเลือกปฏิบัติเลือกเฉพาะกลุ่มคนที่รวยคนไหนที่ที่รวยเขาก็จะไปวัดให้เร็วพอวัดให้เร็วเสร็จปุ๊บก็จะแล้วก็มีการสอบสวนสิทธิ์พอสอบสวนสิทธิ์เสร็จปุ๊บก็กลุ่มยุทธศาสตร์เนี่ยก็เข้าไปตรวจว่าคนนี้เป็นเกษตรกรแล้วก็ให้ปฏิรูปที่ดินจังหวัดประกาศซึ่งใช้ระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนครึ่งเองซึ่งรวดเร็วมากแล้วเราก็พบหลักฐานเนี่ยทั้งหมดสิบสามแปลงเลยเป็นกรณีเดียวกันทั้งหมดนะครับแต่ความจริงเนี่ยที่ดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกสาหร่ายซึ่งเราได้ลงพื้นที่ไปดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้โดยให้กรมมลพิษกับกรมประมงเข้าไปวัดน้ำและมีค่าน้ำเสียถึง หกพัน ซึ่งไม่สามารถที่จะทำโรงงานได้ด้วยซ้ำที่ผ่านมาเนี่ยข้าราชการพวกนี้เนี่ยต้องทำให้เป็นเยี่ยงอย่างเพื่อไม่ให้ข้าราชการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำตามในลักษณะนี้อีกโดยเฉพาะสปกเนี่ยให้พึงระวังไว้ครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสั่งการผมเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากครับ